ไอ้นี่มันสายวิ่งนี่หว่า
โอ้โห
สิบร้อยพัน แสน
ไอ้แต่ตรงกลางน่ากลัวสุด ค้อนมัน damage สองพันห้า แล้วมันเป็นยศ diamond ด้วยไอ้ไม่ใช่ไอ้แพลตินัม
อดีตอดีต
ใช่ปะนะไป
I think we should land here.
อดีตอดีตใช่ใช่มันจะได้คือมัน มันยื้อมันยื้ออยู่ในนั่นเว้ยเพื่อนมันมันยื้อจนมันได้ได้ได้มา
โห
จนจบซีซั่น
มุมนู้นมุมนี้มุมดี ลงลงลง หลังเข้าปะวะ โอ้
อุ้ย
โอ้โห หลังเข้าอู้ เศร้าเลยเบนซ์ไปกินกล่องกับพี่เนี่ยแหละน้องเอ้ย ต่างคนต่างอยู่ตรงรูไอ้นี่พอดีเลยทางรู <laughs> ลิฟต์
หรือเปล่าเอ้าทำไมทุกคนแตกกันนั่นเนาะ
ตรงลิฟต์คู่เลยอ่ะอย่างเศร้า อะไรวะเนี่ย
เอาไป เฮ้ยแบงค์มีคน
ข้างหลังตรงลิฟต์เลย สามมาสาม เกาะก็ไม่มี อย่ามาห้าวกับพี่เขานะน้อง อ้าว แบงก์ก็ไม่มีเกาะนี่หว่า
<laughs> ทำอะไร
ต่อย
โอ้โหอุตส่าห์สไปเดอร์แมนหลบหลบมุก
<laughs> อะไรกันวะเนี่ย
โอ้โหแต่
เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่มันคือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของกลุ่มกลุ่มกลุ่มเพื่อนมัน
เออ
บอกเลยมาลองตรงเนี้ยมันเตียนไม่ครบหรอ
เออ มันต้องชนะเหลือเหลือคนสุดท้าย
ไม่มัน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 เก็บปืนไม่ทันหรอก
เออพี่ก็เก็บไม่ทันพี่เก็บได้แต่หมวก
มันเก็บมันยังไงมันยังไงมันก็เก็บไม่ทันอยู่แล้วพี่
เฮ้ยได้แก๊สยังอ่ะ
ฮะ
ยังอีกอีกสักพักหนึ่งอ่ะมันต้องต้อง
จะเลื่อนยศกันแล้วเหรอ
ไม่ไม่พี่
ยังอีกอีกอีกไกล
จะบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดได้แก๊สเราจะฟาร์มสบายมากเรา
สองสามสี่ เจ็ดแปดเก้า
วางแก๊สแก๊ส
วางแก๊สวางแก๊สเหรอ
เก้ากับไก่เก้าพันอ่ะไก่เก้าพันอ่ะ
ว่า
ต้องแบบว่าต้องไปวงสุดท้ายอ่ะแล้วเราเหลือสามตีสุดท้ายอ่ะน่าจะมีสิทธิ์ได้อ่ะ
เอาว่ะ
เพราะถ้าวงสุดท้ายมันจะได้ เอ็กซ์ พี สี่พันแต่ถ้าลงตายลงตายจะได้ เอ็กซ์ พี ครั้งละร้อย
<laughs>
ต้องแก๊สตาบอกเลยข้าลงถึงข้ามาถึงข้าปาแก๊ส เฮ้ยบอกเลย
พี่ว่าพี่ต้องใส่แว่นเล่นแล้ว
โดนผม
โอ้ยสายตาสั้น
เฮ้ย
ธรรมดา
พี่เล่นหัก นั่น
อะ
บูลลี่อ่ะผมบูลลี่อ่ะ
พี่เล่นสั้นมากเลย
ว่าไงเบน เออพี่รู้สึกว่ามันมัวไปหมดแล้วตอนนี้
น่าจะสั้นที่ต้องใส่ละ ของผมไม่อะของผมสั้นแต่แต่มองจอจากปกติ
ดีละ ที่ เออผมสายตาสั้นเนี่ยมองมองไกลๆอะไม่ค่อยเห็นนะเออแต่ถ้ามองใกล้ๆอ่ะ
มองไกลสั้น
พี่รู้แบบพี่รู้สึกว่ามันแบบ
อืม
มัวเฮ้ย กดเลยเนี่ยกดเลยไม่เลงกอ
เราว่าไปลงข้างล่างดีกว่าไหม
กดเลยไม่เลงรอ
นี่ไปดิโอ้โหเสียเวลา
กดเลยไม่เลงรอ ไม่ลีลา ไม่เลาะและ ไปน้องข้างบนมีปืน
พี่มองไม่เห็นว่ะ
เออมองไม่เห็นเหมือนกัน
มันก็ลองอ่ะ เฮ้ยเข้ามาเข้ามา
ตายแล้ว
พี่เก็บแล้วไปก่อน ลงมาลงมา
ไปไป
โอ้ ให้ผมให้ผม
เยอะจัดเลย
พูดเลยแม่
ครับพูดมา
ตูอ่ะ มาผมเดินข้างคู่กับบังกะลอข้างๆบังกะลอที่กินชนเผ่าโน้นทำไงต่อเก็บมือไปแหละ สโมกสองอันเลย
<laughs> โคตรสุดอะ
เอาไงต่อพี่เราไปไหนดี
ไปไป
ทางทาง
ไปนู่นไหม
ไปไปดีพี่ พี่ชุบอะเออ
เออเออพี่ชุบอยู่ไปไปไป
พี่ไปไป
ฟัดฟัดฟัด
เฮ้ยพี่พี่เบียร์มีคนมีคนมีคนตามเรามาไฟฟ้าผมแจ้งเตือนมีคนโดน damage
เอาวะ
ไปสามสิบ
ไม่ตามหรอกมันลงมาข้างล่าง
มีคนแบบซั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 บ
โอ้โห มันโหดอ่ะไงผมเก็บซองไม่ได้ไง
ไปพี่ฟาร์มฟาร์มไอ้แล้วผมแล้วผมเรียกไอ้แบงค์เอง
ได้แหละอ้าว พี่ฟาร์มรอเลย
มันเรียกมันไม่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 จำเป็นที่จะต้องคนเก็บใครเรียกขึ้นก็ได้ถ้ามีคนเก็บคนหนึ่ง
ได้ได้ได้ จัดไปครับ ระวังหลังนะครับ
โอ้โห
โอ้โหโดนฟาร์มหมดแล้วเนี่ย ไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่ไงมันมีคน ลงก่อนเรา
บินมา เองจะต้องอยู่กับพวกพี่ มาใช้ชีวิต
ใครมีปืนละโอ้โหสบายตัว
เลือดแห้งมากเลยนะเรา
เกาะ
จะจำจำชื่อบังกะลอมันไว้ตลอดชีวิต
เกาะ
<laughs>
ไอ้ชนเผ่านะผมได้เจอมันในวงแล้วผมฆ่ามัน
งัดต่อเปล่า
อะไร damage ไปแปดสิบอ่ะ ไปฟาร์มไหนดีวะ
เฮ้ยเฮ้ย นั่นมันควันแหละ อ๋อหมอกหมอก
เราไปฟาร์มไหนดีวะ
เออเนี่ยมันฟาร์มมันหมดแล้วอะ ไงดี
อื้อหือแม่งเดือด แล้วข้างล่างฟาร์มแล้วอ่ะ ก็ต้องออกซ้าย
เออ ข้างบนก็งัดกันแล้ว ได้ปืนก่อนไม่ดีเลยยิงไม่โดนเฮ้อ
ผมผมได้ปืนก่อนก็ดีแหละ แต่ว่า ไอ้บังกะโลมันบังกะโลชนเผ่ามันปูสโมกใส่ผม
<laughs> สโมกใครนะก็ไม่รู้มันมองไม่เห็นเลยเลย
บังกะลองบังกะลอง
<laughs> บักกะลง
จะยิงยิงหนึ่งลูกมันจะออกสโมกสามอันอะ
อ๋อ
แล้ว
สามทิศ
สามทิศแล้วมันกดสองอันเลยผมเห็นคาตาไว้
แบบมองมันไม่เห็นเลย ขอนี้แล้วกัน
Let's be honest, I'm the only real champion here.
เอ้ยยังไม่มีใครเอาอะ ตกใจหมดเลย
สองอัน
ได้แหละ ไม่เห็นมีดีเลย
Optics here. Close range.
มา ขอหก
เราเอาอะไรไปแลกกับมันเหรอ
ไม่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 มีไม่มันมันมันสุ่ม
แค่กดเฉยๆเหรอ อ๋อ
มันเป็นเหมือนตู้สุ่มกระชับปองเฉย มันมีเวลาอยู่แบบสามสิบวิจะกดได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันเป็นเวลา
เออเข้าใจละ พี่เห็นมันตลอดเลยแต่พี่ไม่เคยกด มีอะไรดีๆบ้างไม่มี
เฮ้ยมีคน คนเดียว
บินมา เฮ้ยไม่คนเดียวแล้วไม่คนเดียวแล้ว ระวังนะครับ
เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
Way out there, like little cucarachas.
เฮ้ยมันยิงพี่วะ
เพื่อนอยู่ไหน
Engaging!
อู
เฮ้ยเกาะขาว
้
โอ้ยมันยิงพี่มันจะเอาพี่
ไหน
มันจะเอาพี่
We got trouble.
เฮ้ยมันโดนอีกตีหนึ่งรับรับอยู่พี่
มันวิ่งไปแล้วเหรอ
เนี่ยมันเนี่ยมันโดนอีกตีหนึ่งรับอยู่พี่
เฮ้ยแต่มันมีคนยิงตรงนู้นน่ะ
Enemy real close.
แล้วเราก็ ไป
About time we got ourselves a fight.
เราไปตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยมัน เนี่ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้โหโห
อะไรล่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ล้มหนึ่ง เดี๋ยวผมขึ้นไฮกราวก่อน โดนโดนโดน เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกำลังชุบเพื่อนอยู่วู้
งัดเลย
ล้ม ตัวแบงค์ตัวแบงค์เองมี
เอาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าระวังนะ
แบงค์
Must go faster.
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ้าว
ใครยังไม่ ยาเลยบอกนะ
มันเหรอ เออวะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยฉันต้องเทิร์นเกาะฟ้าเอาเกาะขาวมาใช้ก่อน
เอ้ย พี่ไม่มีลูกกระสุนเขียวแล้วหมดหมดหมดตัว
กระสุนเขียวกระสุนเขียวมันมีคน
ที่เดิมมันยังอยู่ที่เดิมตรงที่พี่ยิงอ่ะ ข้างบนเดี๋ยวพี่ไปดูอ่ะมันเดี๋ยวมา
เฮ้ยของไม่น่าอ่ะ
มันยืนนิ่งเลยอ่ะยืนนิ่งเลยปะงง เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ไม่มีลูกกระสุนเลย
ไม่อยู่
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ครับ ทำนึงครับ
ใช้ลูกลูกลูกเขียวนะ
ลูกเขียวครับ โอ้ยหมวกม่วง อ่าฮะอะไรก็ไม่รู้ที่ได้หมวกเดียว นี่นะโอ้ยเขียวเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมก็
เพราะว่าผม ใจเอา
นี่มียาอะไรเปล่า ยาชิวเชลอะไรนะ
พี่มีมีเอาปะ
ไม่ไม่ไม่ผมมีเยอะเลย
นี่ครับ เกาะอะไรเกาะเกาะ
เนี่ยผมทิ้งไว้แล้วเนี่ย
เกาะสองเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยผมทิ้งชิวไว้ให้แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ใครบินใครบินวิ่งมาปะได้ยินเสียงมันวิ่งผม
มีคนเราต้องถอยปะเสียเปรียบนะเสียมัน
ใช่ใช่
มี
ตกใจหมดเลย ทางไหนอะ ซอมบี้ ซอมบี้ ซาบราบิ
เข้าวง พอพอพอมีแต่เกาะเป้งต้องเทิร์นเกาะ ต้องเทิร์นเกาะไอ้นั่น ไอ้พี่แอนเดี๋ยวกระสุนเขียวบานเลยเนี่ย
ไหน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 
ในบ้านเนี่ย
เออมีโบเฮีย
บานเลยโคตรเยอะ
ครับผมโอ้ประตูยังไม่เปิดเลยสักอย่าง
เฮ้ยเอาใช้ปืนกลสองกระบอกแล้วกัน เฮ้ย
หืม เอ็มโบเฮียขอบคุณครับ
ใช้ปืนกลสองกระบอกเว้ย ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ
ต้องวิ่งเข้าข้างในวง ตรงนี้ เข้าวง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คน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 
Someone out there.
คน
นั่นแหละ เฮ้ย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เรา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 ตรงนี้ได้นะมันต้องวิ่งเข้าวงเว้ย เพราะตรงทางเข้าเข้าวงมีแค่ทางทางเดียว มันอ้อมไปฝั่งนู้น
อ๋อมันเข้าวงตรงอื่น
อืม
เหรอ
จับ
เอาไง
รถแถวนี้ก็ได้หลบ
ใช่ใช่
ยังไงว่าเราอยู่
แต่ถ้าวงมาเราก็ยังไต่ขอบได้อยู่นะ
ใช่
ถ้าเราอยู่ในในวงเราอะเราไม่ต้องกลัว มัน
แค่ระวังหลังก็พอ
มันอยู่นอกวง เออหลังหลังไปยิงเราแปลก พร้อมกันเราแบบเออแบบสามสองหนึ่งเนี้ย
แปรด
แล้วยิงปุ๊บ
แล้วเราก็กลายเป็นกล่อง
ใช่กลายกล่องหนึ่งคนอาจจะกลายเป็นกล่อง
ใช่ แต่มี
<laughs> พี่แน่เลยคนแรก
เกาะ เกาะขาวเฮ้ยเกาะม่วงมันไม่ยิงหรอกมันยิงเกาะขาวอยู่แล้ว
เออไม่เหลือหรอก
มันจะรู้ได้ไงว่าใครเกาะม่วง
ถ้าเกาะขาว
มันยิงเช็คได้เวลามันยิงมันก็จะยิงไต่ไปรอยแจมเอ้ยเอ้ย
อ่า
ถ้ายิงไอ้แบงค์อะไอ้แบงค์อะหลอดเพราะว่ามันไอ้ไม่ใช่นี่หว่า
เอ้ย
พี่เบียร์กล่องม่วงนี่หว่า
เออเป็นเกาะโม่คนเดียวด้วยเออ
<laughs> เออเออ
มีอีโวอะกล่องกล่องมันจะไปเก็บกล่อง
พี่ยังไม่มีน็อกคิวเลยว่ะ
ผมมี
พี่ลืมเก็บน็อกคิวเนี่ย หาละ ตายแบบโง่ๆเลยเนี่ย ตายแบบ ไม่โง่
ไม่ทำไมไม่ไว้ข้างหลังอะ
ใช่น่ะสิ
Good work. We're inside the next ring.
ถ้ามันเล็งมันเล็งได้อยู่แล้วถ้ามันพยายามเล็ง ต้องพยายามเล็งอ่ะ
มาเหรอวิ่งเหรอ
ตรงอาคารที่เราอยู่ตอนแรกตอนเลย
ไอไอตีนั่นแน่เลยที่มันวิ่งอ่ะ
รอแล้ว
แม่งยิงกันตรงนี้ละ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมกระโดดไปอะ ยิงมัน เอาดิเราเราไปเอามันไปละ เนี่ย
มันตายเลยยังน่ะ ทำไมเป็นภาษาจีนกันเยอะแยะเลย
ยัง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 มันอยู่มันอยู่นี่ ให้ให้เห็นล่าสุดนะแต่ไม่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนละ ทางฝั่งซ้ายไม่มี ซ้ายมีโอเค นู่นนู่นนู่น อยู่ข้างล่างก็เว้ยอ้าวรับสิครับน้อง เฮ้ยมันเก็บของอยู่มันเก็บของอยู่
แต่พี่วางตรงนี้ไว้นี่นะ ระวังนะ ระวังกระโดดนะ ระวังกระโดดนะ เบนระวังกระโดดพี่นะ
ไหน
Two other squads left. Stay focused. Still anyone? Eating lead. Reloading.
มันวิ่งไปตรงเนี้ย
Give my shields a recharge.
นี่นั้นจบแล้วเหรอ
ยัง มี
เอาวิ่งมา
มีตายไปหนึ่งตี้อ่ะเป็นกล่องไปแล้ว มันยังอยู่ตรงนี้
ผมเห็นสไลด์ไปละ สองคนสไลด์เชือกไปละ ไป อุ้ยเฮ้ยมันอ้อมได้นะมันอ้อมมันดักเรา มันจะวิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆมาตรงนี้ ไปโอ้ ไอ้แม่งอีกอีกแค่นิดเดียวเกาะผมจะโบละ
เงียบ เฮ้ย มีคนแอบกินในนี่มามาม่าหม่าล่ากลิ่นหอมหึ่งเลย น้องพี่อะเด็ก พี่ได้กิน
เนอะ ตัวพี่เบียร์
มา มาม่าหม่าล่า Let's go let's go let's go yeah
เตรียมนะเตรียมเตรียมเลยเรื่องรีบวิ่งมันดักเราแน่
โอเค
ถ้าถ้ามันใจนะเนี่ยมันจะเอาเราแบบว่าแค้นอะที่เรายิงมันอะ เฮ้ยมี โอ้โหวิ่งก่อนละเฮ้ย ตรงนี้เราพอคนพอดี มีนะมีนะที่คาติกอะ ตรงขวาขวาบ้านขวา
นี่ไงสามตีห้าพันในเว้นเองต้องการ
เออได้แล้วเนี่ย
เวลาเท่าไหร่นะนี่วงที่เท่าไหร่แล้วเอ้ยต้องต้องอีกต้องอีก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 อ่ะอีกวงนึงอ่ะมั้ง
ยิงอีกสักหน่อยก็ได้ละ
อุ้ย
ใช่ปะ
วงเราเหรอไม่ใช่
เฮ้ยเราไปยังไงอ่ะ
นี่ไงไปนี่
อันเออมันมีทางขึ้นปะใช่ไหม
เราขอบอ่ะ
มันมีทางขึ้นปะวะ
เออวะไม่มี เนื่องจาก เอาฐานเยียมาตรงเนี้ยแล้วก็เราก็สไลด์บินไป
แต่ตรงนั้นตรงนั้นมันมีตรงนั้นมันมีเหมือนไอ้ที่ที่เรียกว่าอะไรนะ
ซึ่งไม่น่าถึงนะน่าจะตายก่อน
อุ้ยไม่ถึง
ไม่ถึง
ถึง
เหงาจัง
เราปิดตัวยังไงก็คือจำไม่ถึง จำไม่ถึงเคยจำจำไม่
งั้นเฮ้ยเรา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 อย่างงี้เพราะไอ้เจ้าในบ้านมันต้องมาเกาะ
บ้าน
ขวาเนี่ยเขาบอกไงมี
เอาดิครับเป็นตัวสโมกกับกูได้
ก่อนเราเราเราก่อนเลยเราก่อน เฮ้ยมันยิงกันละเฮ้ยมันยิงกันแล้ว
เขางัดกันอยู่
พี่ตั้งเลยตั้งเลยพี่ตั้งตั้งในสไลด์เลยก็ได้แล้วผมบอกตรงแถวๆตรงเนี้ย เออได้
แล้ว
ล้มหนึ่ง
บนบน
เฮ้ย
ล้มล้ม
ก็แตก
ล้มล้ม
เราวิ่งกันเราวิ่งช่วย เอ็นดึงดึงดึง
ตรงข้าง
ล้มตัวล้มหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวตรงนี้
เนี่ยชุบ
ไปตรงนึง
พักก่อน
ไม่มีเกาะแล้วไม่มีเกาะแล้วแปดสิบ
เดี๋ยวเขาวิ่งมาเป็นเขาวิ่งมา
เฮ้ยมันมีเกาะ ตรงนี้ เรียบร้อย
อ้าวแชมเปี้ยน
เอ้า พี่เบียร์ เราเราต้องเป็นเกาะขาวก่อนแล้วถึงจะเป็นแชมป์
มันโดน
เอ้ยไม่ไม่
อย่างนี้มันโดน
ทุกเอกพวกเองสองคนต้องเป็นเกาะขาวแต่พี่ต้องเป็นเกาะม่วงว่ะ
เอา
ทำดี
เฉยเลย งง
ดึงดึง
เจ็ดร้อยโอ้ยโอ้ยผมฆ่าไปห้าคิวอ่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
ผมว่าผม ผมว่าผมห้าห้าหัวเราะอยู่อะคนแหม
ไม่ มันรุดของเว้ยพี่เบียร์มันรุดของแล้วมันอ่ะมันไม่ปั๊มเลือดไม่ปั๊มยาเลยมันดูของคิวไงผมยิงล้มหนึ่งอีกตัวหนึ่งยิงล้มสองเรียบร้อย
เอ่อ
ผมอะผมอะ
เฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยวันเนี้ย
เคย เคยหาเข้าเดียวกัน
<laughs>
ผมไม่ได้เห็นว่าเกิดเกิดเพื่อนอะตรงไหนยิงตายผมเห็นอ้อไอ้ตัวนี้ผมก็ยิงไอ้ตัวหลัง
วิขาดอีกแค่สี่พัน ก็จะ